สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็จะทำห่อหมกในต่างแดนจ้า ใบยอไม่มีจอยก็จะใช้ใบคะน้าฝรั่งแทนจ้ะ จอยจะห่อหมกไก่ใส่หน่อไม้จ้ะทุกคน เอาแบบสไตล์แบบโคราชเนาะ สไตล์ที่แม่เคยทำให้กินตอนเด็กๆอะจ้ะทุกคน แต่แต่ละภาคแต่ละพื้นที่ก็ทำไม่เหมือนกันเนาะ เราชอบกินยังไง เคยกินยังไงก็ทำไปจ้ะ ส่วนจอย จอยก็เคยกินแบบที่แม่เคยทำให้กิน จอยก็จะทำตามที่แบบแม่ทำให้กินเนาะ เมนูคิดถึงแม่เพื่อนๆเอ้ย อยู่ต่างแดนก็ค่อนข้างจะหาของทำยากจ้ะทุกคน ส่วนใหญ่ใบยอนี่พูดง่ายๆเหอะแพงมาก เราต้องรู้จักดัดแปลงหาใบอย่างอื่นมาใช้แทนจ้ะ บางคนก็เอากะหล่ำปี บางคนก็เอาใบคะน้าฝรั่งมาแทนจ้ะ ส่วนจอย จอยก็จะใช้ใบคะน้าฝรั่ง เพราะว่ามันจะมีรสชาติออกขม ขมนิดนึงเพื่อนๆนะ ไม่ขมเยอะ ส่วนใบตองไม่มี จอยก็จะใช้กระดาษไข กระดาษไขคือกระดาษไว้รองเค้กอะจ้ะ กระดาษไขสำหรับไว้รองเค้ก ไว้ทำขนมแบบพวกขนมเบเกอรี่อะจ้ะทุกคน ส่วนโหระพาก็โหระพาแช่แข็งจ้ะ ในต่างแดนก็จะประมาณเนี้ยเพื่อนๆ เอาอะไรแบบ perfect perfect ไม่ได้จ้ะ จอยก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปกะเอาจ้ะ นะ ทุกอย่างกะเอาหมดจ้ะ ไม่เคยตวงอย่างที่จอยเคยทำคลิปหลายๆคลิปเนาะ บอกว่าการทำอาหารของจอยคือการกะเอาจ้ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าจ้ะ ถ้าใส่แต่แป้งข้าวเหนียวมันก็จะเหนียวเกินไปเนาะ จอยจะทำสูตรแบบว่าใส่กะทิจ้ะทุกคนนะ ใส่กะทิใส่น้ำปลาร้าอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน นี่น้ำปลาร้า เพราะว่าจอยก็ใส่ จอยจะไม่ใส่น้ำตาลนะทุกคนนะ บางสูตรเขาใส่น้ำตาล แต่จอยไม่ใส่น้ำตาลจ้ะ จอยจะทำสไตล์แบบที่จอยเคยกินนะจ๊ะทุกคน เราจะใช้ปลาดุก ปลาช่อน หรือหมูสามชั้นทำก็ได้นะ ห่อหมกเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ไก่อย่างเดียว เราอยากจะกินอะไรเราก็ดัดแปลงทำไปจ้ะ นี่จ้ะ ใบคะน้าฝรั่งเพื่อนๆ แล้วก็ใช้กระดาษไขจ้ะ ตัดเป็นชิ้นพอประมาณ แล้วเราก็นำมาห่อจ้ะ เราก็กัดไม่ได้ เราก็ใช้แม็กนี่แหละจ้ะนะ ทำอย่างนี้เลย นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้จ้ะ แต่บางช่วงอะใบคะน้าฝรั่งมันจะใหญ่มากเพื่อนๆนะ ใบเดียวนี่สามารถแบบทำได้เลยจ้ะ ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวมันก็จะใบเล็กหน่อย แต่รสชาติแซ่บคือเก่าจ้ะนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบใบคะน้าฝรั่งก็ใช้ใบผักอย่างอื่นแทนได้จ้ะทุกคนเนาะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนจ้ะทุกคน ส่วนตัวจอยก็ชอบใบคะน้าฝรั่งจ้ะ เพราะว่ามันจะมีรสชาติออกขมๆนิดๆนะ ไม่ได้ขมมาก บางคนอาจจะไม่รู้สึกความขมเลยจ้ะ นี่จะห่ออย่างนี้จ้ะ บางคนไม่มีกระดาษไขก็ใช้กระดาษฟอยล์ได้จ้ะเพื่อนๆนะ ห่อได้ แต่ส่วนใหญ่จอยจะใช้กระดาษไขจ้ะ เพราะว่ามันจะไม่ติดกับกระดาษไขจ้ะนะ ตัวแป้งเขาอะ จากนั้นก็นำไปนึ่งจ้ะ นึ่งก็กะเอาจ้ะ เวลาการนึ่งก็กะเอา จอยไม่เคยตั้งเวลาจ้ะ กะเอาจ้ะทุกคน ก็เอาออกมาแล้วก็เปิดดูเนาะว่ามันสุกไม่สุกอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ อุ้ยถ้าเลย 30 นาทีขึ้นไปมันก็สุกแล้วจ้ะทุกคน นี่จ้ะ สุกแล้วจ้ะ เราก็ตักเอาออกไว้จอยยังไม่เปิดตอนนี้นะเพื่อนๆนะ จอยจะเปิดวันพรุ่งนี้จ้ะ ตอนนี้เขายังร้อนอยู่เขายังไม่เซ็ตตัวจ้ะ นี่ตื่นเช้ามาจอยก็เปิดเลยทุกคน นี่หน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะนี่ น่ากินไหมอะเนาะนี่หน้าตาประมาณนี้จ้ะทุกคนเอ้ย เดี๋ยวจอยจะไอ้นี่ให้ดูตักให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงจ้ะทุกคนว่าน่าทานไหม
เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน จอยจะทำทานจอยก็ทำอย่างนี้แหละจ้ะทุกคน นี่ ชอบเหนียวเหนียวหนืดๆอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ มีหน่อไม้ มีไก่ ใบโหระพาก็ว่ากันไปจ้ะนี่ห่อหนึ่งก็โอ้อิ่มเลยจ้ะนี่ นี่คล้ายๆใบยอจ้ะทุกคนใช้แทนกันได้ แล้วแต่คนชอบว่าชอบใส่ผักอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะทุกคน นี่จ้ะทุกคนห่อหมกเราจะชิมให้ดูจ้ะ วันนี้ก็จะเอาโซฟาอันเก่าอ่ะเพื่อนๆเอาไปทิ้ง แล้วพี่แอนดี้เขาจะเอาของแม่เขามาใช้จ้ะโซฟาอันเก่าก็ยังใช้ได้อยู่จ้ะนะแต่เขาอยากได้ของแม่เขาแต่สำหรับจอยโซฟาอันเก่าเนี่ยนั่งสบายจ้ะเพราะว่าอันเป็นหนังอ่ะมันตอนนั่งตอนหน้าร้อนนะเพื่อนๆมันเหนียวมันมีเหงื่อออกมันเหนียวอ่ะเพื่อนๆนี่จ้ะอร่อย เหมือนไอ้ใบยอจ้ะนะความรู้สึกจอยอ่ะคิดให้มันเหมือนใบยอมันก็เหมือนใบยอจ้ะทุกคนเนาะแต่อร่อยคือเก่าจ้ะนี่อีกคำหนึ่งเพื่อนๆอร่อย
นี่พี่แอนดี้ก็จะให้เพื่อนมาขนโซฟาชุดนี้ เอาไปทิ้งขยะเพื่อนๆนะ เพราะว่านางจะเอาของแม่นางจ้ะคือย่าจอยอะเขาจะเอาโซฟาอันเก่าเขาเลยไม่ได้อันใหม่หรอกเพื่อนๆนะของเก่าของย่าแต่พี่แอนดี้เขาจะเปลี่ยนไงนะจะเปลี่ยนเอาไอ้ตัวนั้นแต่จอยไม่ชอบตัวของย่าจ้ะมันเป็นหนังแล้วตอนหน้าร้อนอะพอไปนั่งแล้วอะนะมันแบบเหงื่อออกเหงื่ออะไรเงี้ยมันก็ไปติดหนังมันเหนียวเนอะจ้ะจอยชอบแบบลูกฟูกอย่างเงี้ยนะนั่งสบาย แต่ว่าพี่แอนดี้เขาจะเอาไงย่าคะยั้นคะยอ ก็จะเอามา
แล้วไอ้ตัวนี้มันก็ยังสภาพดีอยู่จ้ะนะ สภาพดี อันเนี้ย อันนี้ก็ อุ้ย นานแล้วเพื่อนๆเอ้ย อันนี้ก็ของมือสองจากเพื่อน ของแม่เพื่อนพี่แอนดี้จ้ะนะ ทีแรกเขาจะมีโต๊ะยาวอย่างเงี้ยนะ อีกตัวหนึ่ง แต่พวกเราไม่เอาไง ห้องไม่พอ เมื่อก่อนมันจะมีตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะ อันนั้นใหญ่กว่าสี่ที่นั่ง อันนี้สามเนาะ อันที่มันไม่เอาอะคือสี่ที่นั่ง แล้วก็มีสามที่นั่ง มีหนึ่ง แล้วก็มีที่รองเท้า พวกจอยเอาแค่สามอัน เขาให้ฟรีไงเพื่อนๆนะ เขาให้ฟรี ทีเนี้ยพวกจอยก็ต้องเอาเนี่ยทิ้งจ้ะ เพราะของย่านี่ก็คือสามที่นั่ง ตัวละสามที่นั่งจ้ะ ของย่านะ ใส่ตรงนี้กับตรงนี้ก็คือเต็มพอดีนะ เสียดายเพื่อนๆนะ บางคนบอกว่าไม่เอาไปขาย คือมันวุ่นวายจ้ะทุกคนนะ ก็เลยแบบทิ้งๆไป แต่จอยเสียดายอยู่ เพราะจอยชอบนั่ง มันแบบนั่งสบายจ้ะนะ นั่งนอนเอนหลังสบายเพื่อนๆเอ้ย แต่ทำยังไงได้อะ พี่แอนดี้เขาจะเอาออก เนี่ยจ้ะ นุ่มสบายเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยดูตัวใหม่ที่ว่าจะเอามาจากบ้านย่านะทุกคน ยังดีๆอยู่ แต่ก็ทิ้งไปจ้ะนะ ทิ้งไป เขาอยากเปลี่ยนก็ให้เขาเปลี่ยน ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วนะทุกคนนะ เสียดายอยู่อันเก่าเพื่อนนะ ไม่รู้จะไปให้ใคร นอกจากว่าทิ้งขยะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปทิ้งที่เขาเรียกสกิปอะเพื่อนๆนะ ที่ทิ้งขยะนะ มันก็จะมีพวกรีไซเคิล พวกโซฟา พวกตู้เย็น พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกอย่าง ที่นงที่นอน เขาจะไปทิ้งตรงนั้นกัน จอยเสียดาย ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ เขาไม่ทิ้งกันเนาะเพื่อนๆนะ ใช้จนแบบว่าเก่าแล้วเก่าอีก ไปหาซื้อผ้ามาคลุมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่นี่จะเป็นอย่างนี้กันจ้ะทุกคน สภาพดีๆเขาชอบเปลี่ยนตามแฟชั่น แต่ของจอยเนี่ยก็คือจอยไม่ได้ซื้อนะ อันเนี้ย แม่เพื่อนสามีเขาให้ตั้งแต่จอยย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้ก็ประมาณ 13 ปีแล้วเพื่อนๆ จอยอยู่บ้านหลังนี้ 13 14 ปีเนาะ ที่ย้ายเข้ามาหลังเนี้ยเขาให้มาไง อันนี้ก็คือแอนดี้เขาจะเอาของแม่เขา ก็ปล่อยเขาจะให้เขาเอา เขาอยากก็ได้แล้วของแม่ก็ให้เขาเอาเนาะ เอาไปทิ้งแล้วจ้ะ พากันลากออกจากบ้าน ทีนี้ก็รอของแม่ย่ามาช่วงบ่ายๆจ้ะ ช่วงนี้ก็มีแต่อย่างเงี้ยแหละจ้ะ เอาของเก่าออกของใหม่เข้า โซฟาใหม่ก็มาถึงแล้วจ้ะนะ ใหม่ของเราเก่าของย่านะจ๊ะทุกคน จอยนั่งแล้วมันลื่นมากเพื่อนๆ ลื่นลื่น แล้วมันเป็นหนังมันลื่นแล้วมันเย็นจ้ะ ตรงเนี้ยมันไอ้นี่เพื่อนๆนะ มันไม่สูง อันเก่ามันสูงมันพักคอสบายจ้ะ อันนี้นั่งแล้วก็โอ้โห คอนี่แบบเขาเรียกอะไรนะ พักคอไม่ค่อยได้จ้ะทุกคนนะ ผัวจอยไม่ค่อยมานั่งในนี้หรอกนะ พี่แอนดี้นะไม่ค่อยมานั่งในนี้หรอกเพื่อนๆ มีจอยอะส่วนใหญ่จะนั่งคนเดียวในเนี้ยนะ อันนี้สามที่นั่ง อันนี้สอง เนี่ยจ้ะ เลยถ่ายให้ดูเนาะ มันก็สวยดีจ้ะ สไตล์มันไม่ใช่ว่ามันไม่สวยหรอก มันก็สวย แต่ว่าไอ้ตรงที่ว่าพิงหลัง พิงคอ พิงหัว มันสั้นเกิน แล้วตรงที่นั่งอ่ะ มันแคบ มันไม่ยาว ไม่ยาวเข้าไปข้างใน พอนั่งมาปุ๊บมันลื่นอ่ะ เพื่อนๆ มันเป็นหนังมันลื่น แล้วหน้าหนาวมันอากาศมันเย็น มันก็เย็นเย็น ต้องหาผ้ามาคลุมอ่ะจ้ะทุกคนนะ อย่างเงี้ยนะ มันก็ขาดเห็นไหมเนี่ย ไม่ใช่มันไม่นั่นนะ น่าจะ จอยก็เลยมารีวิวให้ดูเนาะทุกคนเนาะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย